สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม ผมโบส MASTER TIRES ครับ วันนี้ผมอยู่กับด้านหลังผม Ford Ranger ที หก สองจุดสอง ครับ วันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดนะครับ โช้คล้อยางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Ford คันนี้ใช้รายการสินค้าอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับ ที หก สองจุดสอง ต้องเกริ่นก่อนรถคันนี้เนี่ย ลูกค้าใช้งานมาร่วม สิบ ปี ระบบช่วงล่างยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการแข็งกระเทือนนะครับ แล้วก็มีอาการโคลงนะครับ ผู้โดยสารนั่งหลังแล้ว รู้สึกเวียนหัวนะครับ ลูกค้าเลยเลือกที่จะมาอัปเกรดล้อยางโช้คทีเดียวเลยนะครับ มาดูในส่วนของโช้ค โช้คอัพตัวนี้เป็นจากค่าย OMAN EMU นะครับ กับรุ่น สี่คูณสอง Street Edition นะครับ รุ่นนี้ทำมารองรับรถระบบขับเคลื่อน สี่คูณสอง โดยเฉพาะนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยโช้คอัพเนี่ยก็จะทำค่าน้ำหนักรวมมาไม่ว่าจะเป็น สี่คูณสี่ สี่คูณสอง แต่ส่วนมาก สี่คูณสอง ก็เจออาการแข็งกระเทือนกันนะฮะ โช้คอัพตัวนี้เนี่ยในชุดเนี่ยก็จะองค์ประกอบไปด้วยโช้คสี่ต้น และก็คอยล์สปริงนะครับ ที่ค่า K ถูกเซตมาสำหรับรถ สี่คูณสอง โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่นใหม่จากค่าย Oldman นะครับที่ทำมาเพื่อ สี่คูณสอง โดยเฉพาะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย ในชุดเนี่ยก็จะมีเบ้าโช้คมาให้เลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โช้คสี่ต้นพร้อมคอยล์สปริงนะครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับผม ในส่วนของล้อก็จะเป็น เค เอ็ม ซี เค เอ็ม ห้าสี่ห้า ครับผม สิบเจ็ดคูณเก้า อี ที สิบแปด นะครับ สีโทนดำนะครับผมผสมแลกชาสีเทานะครับ ประกบกับยาง Cooper เอ ที สาม โฟร์ เอส สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ไซส์นี้ใส่ได้เลยนะครับ ใน Ford Ranger ไม่ติดนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูตัวรถหน่อยนะฮะ ก็อายุของ ที หก ตัวนี้เนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ครับ โช้คอัพช่วงล่างยังเป็นเดิมๆอยู่ จุดอ่อนของมันก็คือ ตัวนี้เนี่ยมันจะออกแนวอาการแข็งกระเทือนนะครับ แล้วก็มีอาการโคลงเคงในด้านหลังนะครับ แล้วก็ดีดดีดกระเทือน ผู้โดยสารเนี่ยก็จะรู้สึกเวียนหัวจุกขับนั่งไม่สบายนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสอัปเกรดทีเดียวเลยล้อก็จะเป็นล้อติดรถเลยนะฮะ นี่ก็สภาพโช้คเดิมนะครับสิบกว่าปี วันนี้ก็ถือโอกาสมาอัปเกรดทีเดียวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากติดตั้งแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงครับผมโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากการติดตั้งชุดช่วงล่างโช้คอัพนะครับ แล้วก็ชุดล้อยางใน Ford ที หก สองจุดสอง นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูทรงกันหน่อยว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วทรงรถเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่า สวยลงตัวทีเดียวนะครับกับ ที หก สองจุดสอง หลังติดตั้งชุดไปแล้วเนี่ยเป็นความสูง standard นะครับ และล้อยางขอบ สิบเจ็ด ส่วนยางก็เป็น สองหกห้าเจ็ด สี่สิบเจ็ด ต้องบอกว่าวงรอบนี้เนี่ยใน Ford เนี่ยเหลือเหลือพื้นที่เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องยกนะฮะเบอร์นี้ไม่ติดนะครับ ก็ถือว่าลงตัวพอดีเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป test feeling ช่วงล่างกันหน่อยนะครับว่าชุดโช้คอัพ สี่คูณสอง Edition จาก Oman เนี่ย feeling จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทรงรถกันเลยครับผม หลังจากที่เราติดตั้งชุดโช้คอัพ Oman Emu สี่คูณสอง Street Edition และชุดล้อยางเรียบร้อยและตั้งศูนย์เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็ออกมา test เก็บ feeling ช่วงล่างนะครับผมต้องบอกก่อนว่า feeling very good มากๆนะฮะ พื้นฐานเดิมของ ที หก สองจุดสอง เนี่ยในปี สองพันสิบสอง เนี่ยระบบช่วงล่างเขาจะค่อนข้างแข็งกระเทือนหน่อยนะครับระบบแหนบด้านหลังเนี่ยมีแรงดีดแรงเต้นมาค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากติดตั้งไปแล้ว feeling เปลี่ยนเลยรถมีความนิ่งขึ้นนะครับในถนนคอนกรีตนะครับแหนบด้านท้ายเนี่ยลดแรงดีดไปนะครับโช้คได้จับแหนบได้ดีมากขึ้นนะครับเจอลอนใหญ่ๆลูดไปเนี่ยแรงกระเทือนถึงตัวเราค่อนข้างต่ำนะครับถือว่าเป็นชุดโช้คอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่การขับขี่ค่อนข้างดีนี่ครับเจอลอนใหญ่ๆเจอลอนใหญ่ๆเนี่ยแรงกระเทือนเนี่ยเก็บขึ้นเก็บได้ไปเยอะกว่าเดิมมากๆนะครับนะครับก็ถือว่าเป็นอีกชุดที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ใช้รถ ระบบ สี่คูณสอง นะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้กับชุดโช้คอัพ Oman สี่คูณสอง ชุดนี้นะครับผม ตอนนี้เนี่ยทาง Oman อาจจะไม่ได้มีหลากหลายรุ่นมากนะครับก็หลักๆก็จะมี Ranger D-Max Fortuner Pajero ต่างๆนะฮะก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังการติดตั้งภายนอกกันต่อนะครับ